โอ้โห นี่มันตัวอะไรเนี่ยฉลามเหรอฉลามเหรอโอ้โหฉลามดัดแปลงพันธุกรรมแกกล้าล้อเลียนฉันเหรอจะต้องถูกจัดการซะงั้น เอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Hungry Shark World นั่นเองบ๊ายบาย แต่วันนี้ผมได้ฉลามตัวใหม่นั่นเองนี่โอ้โหดูฉลามที่ รู้สึกว่าจะเป็นฉลามแบบผ่านศึกมานานแล้วนะครับดูดิโอ้โหมีลวดลายอันน่าดูเด่นนี่หัวเราะเยาะด้วย แบบ ขากรรไกรอันทรงพลังแบบพร้อมที่จะเขมือบปลาเล็กปลาน้อยทั้งหมด ไปดูกันเลยว่าฉลามเสือตัวนี้จะสามารถพาเราไปถึงไหนกันไปดูกันเลยครับ ลงมาแล้วพร้อมที่จะเขมือบ มนุษย์อย่างแรกแน่โอ้โหตัวใหญ่เริ่มเลยโอ้โห นี่มันเดอะเม็กหรือเปล่าเนี่ยพุ่งขึ้นมาโอ้โหเขมือบงำเลยไอ้พวกนกจะต้องถูกฉันจัดการคนแรกไอ้ตัวแรกเลยนี่ว่ายน้ำหนีไปสิให้โอกาสพวกแกว่ายน้ำแล้วนี่งำงำโอ้โหอร่อย งำอร่อยมาก วันนี้มันยิ่งบุฟเฟ่ยิ่งวาฟู อร่อย กินหมดกินหมด ว่ายน้ำเล่นอยู่ตรงนี้สิโดนกินให้หมดนี่ ตัวใหญ่เริ่มเลยตัวนี้งำยิงปืนใส่มันยิงปืนใส่ โดนกินไปซะก่อนที่จะถูกยิงงำงำว่ายน้ำต้องถูก พุ่งขึ้นมาระเบิดทอมเจตสกีคว่ำเลยเป็นไงล่ะพุ่งขึ้นมางำงำกินบนเรือกินบนเรือทุ่มขึ้นมาโอ้ยคำเมือบงำงำหนีไปซะหนีไปพวกเรา จะหนีฉันเหรอฉันจะเขมือบพวกแกอ้อโดนยิงโอ้ย ฉันเขมือบให้หมดงำงำเราสามารถกินแมงกะพรุนได้นะครับตอนนี้โอ้โหโดนระเบิดโอ้ยใครมันมาวางระเบิดแถวนี้ ฉันจะเขมือบคนที่มันวางโอ้โหอร่อย อร่อยอร่อย ปลาซิวปลาสร้อยนี่มันช่างอร่อยยิ่งกว่าทาโร่บ้านเราอีกงำ พวกแมงกะพรุนก็ เราห้ามกินนะครับไม่งั้นเป็นพิษใช่มันเป็นพิษงำอร่อยอร่อย หวานจริงๆวันนี้ฉันจะกินทั้งหมดงำงำงำลูกหลานตัวเองก็ต้องกินเพื่อความอยู่รอดของเรางำงำ กินทุกอย่าง จะว่ายหมดโอ้ยฉลามยักษ์นี่โอ้โหฉลามตัวใหญ่มากตอนนี้สู้ไม่ได้โอ้ยโดนกินโอ้ยโอ้โห โดนทั้งพิษทั้งกัด เรามาใหม่ฉันเกิดใหม่อีกรอบแล้วฉันจะกินพวกมันให้หมด โอ้ยนี่ คิดว่าอยู่ในกรงแล้วฉันจะทำอะไรแกไม่ได้หรอกนี่ทำลายกรงนี่ไงจะเอาใช่ไหมล่ะฉลามตัวนี้โดนกินให้หมดงำงำงำอร่อยฉลามเสือเดี๋ยวฉันจัดการแกแน่ไอ้เจ้าฉลามขาวนี่โดนซะงำงำอร่อย อร่อยวันนี้ กินให้หมดกินให้หมดทุกอย่างงำงำงำ งำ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 ทุกอย่างจะต้องเป็นสีทองเพราะนี่คือเวลาทองไอ้งำงำงำอร่อยจริงๆวันนี้งำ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 ออกมา งำเลย หมดเวลาแล้วพวกเรา งำงำลูกหลานตัวเองต้องถูกจัดการนี่ ใครจะมาจัดการฉันใครมันยิงกัน งำนี่ไงนี่ไงฉันยิงเอาเนี่ยแก ต้องถูกจัดการซะ ฉลามตัวใหญ่โอ้วาน งำงำทำลายเรือทำอร่อย คุ้มคึกคึกงำงำงำระเบิดไปซะเรือ ทำลายเรือเลยนี่โอ้โหตรงนี้มันสารพิษข้าอยู่ไม่ได้แล้วต้องกินให้หมดงำโอ้ยโดนไฟเผา ลงมา อร่อย วันนี้ฉันจะกินให้หมดทุกอย่างงำงำ แมงกะพรุนก็ไม่เว้น ถ้าฉันเติบโตกว่านี้ไม่ต้องพูดอะไรแล้วจะฉลามบ้า น้อยใครว่าฉันฉลามบ้า รู้ระเบิดอีกแล้วมันเป็นไปได้ยังไงก่อน แล้วด่านต่อไปที่เราจะเล่นนะครับก็คือ Arctic Ocean ไปดูกันเลยว่าฉลามเสือตัวนี้จะไหวไหม ก็ไหวอยู่แล้วสิเจ้าพวกนี้จะกินให้หมดงำลงมาสู่ทะเลแห่งน้ำแข็ง อร่อย คำกินให้หมดพวกเพนกวินต้องถูกจัดการงำลงทะเลก่อนมันหนาววันนี้ง่ายอร่อย กิน งำงำมาสิมาใส่ปากฉันงำงำงำอร่อยงำงำกระจอด อร่อยเลือดอาบเลยพวกแกถูกจัดการซะมาแย่งอาหารของฉันเหรอไอ้พวกปลาซิวปลาซอยโดนซะเสือ โดนซะงำอร่อยงำงำงำทุ่งขึ้นมา จัดการ กระโดดสูงมากเลยครับตัวนี้ นี่เดี๋ยวกระโดดขึ้นมาแล้วก็ถล่มเลยมันวิ่งว่ายน้ำนี้แล้วพวกเรามันจะดีชนะต้องทุบน้ำขึ้นมาบนบกจัดการพวกชาวเอสกิโม ยอกที่จะมาโตโกนกับฉลามยังฉันนี่ฉลามยักษ์นี่เห็นไหมอร่อยเขมือบทุกอย่างที่ขวางทางงำงำ ลงทะเล มันมีอะไรให้กินอีกแถวนี้ จะกินให้หมดโอ้ยสีทองแบบนี้อร่อยสิงำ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 อร่อย นี่จะต้องเป็นอาหารอันโอ้ชอบของฉัน อร่อย วันนี้มันมีแต่บุฟเฟ่ตอนเช้าจริงๆงำงำอะไรเนี่ย งำงำกินให้หมด เวลาอาหารทองต้องทำลายมัน งำงำมีตัวอะไรให้กินบ้างข้างล่างเนี่ยโอ้เจอเรือ เจอเรืองั้นเหรอไม่ทำลายเรือเลยอย่ามาสู้นะ กินให้หมดงำงำจะมาทำไมโอ้โดนระเบิดอ้อยโดนระเบิดจะตาย โอ้ยกินให้หมดก่อนงำงำโอ้ยเจอวาน อร่อยงำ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 ขมือบวานเพชฌฆาตได้อย่างง่ายได้ เพราะฉันเป็นฉลามเสือไงล่ะฉลามที่ตัวใหญ่เบิ่มเทิม ระเบิดยักษ์ ถ้าโดนเข้าไปจะไส้ระเบิดไหม ระเบิดงำงำงำ โอ้ยจงเข้ามาในปากของฉันซะงำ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 ซะโดยดีก่อนที่ฉันจะไปลากหัวเจ้านี่งำงำทำลายทำลายขึ้นมาเป็นไงล่ะ โดนซะเถอะพวกนี้ จงเข้ามาในท้องของฉันซะงำงำงำเลยอร่อย ว่ายน้ำหนีแล้วพวกเรา จะว่ายน้ำหนีฉันเหรอโดนซะเถอะงำงำอร่อยวานเหรอวานเพชฌฆาตงำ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 อร่อย งำงำงำสบายสบาย โดนจัดการโดนกัด ใช่แล้วถ้าแกก็ต้องถูกจัดการนั่นแหละ เพราะมันคือวาระสุดท้ายของนักประดาน้ำโอ้โหสองตัวมาเริ่มโอ้ยสามตัวมันลุมฉันเหรอโอ้ยบังอาจขี้ขาดตาขาวถ้ามาลุมฉัน โอ้โหโดนระเบิดอีกแล้วโดนอะไรกิน โดนกินอีกแล้ว ขอโอกาส ชีวิตหน่อยท่านผู้ชมนี่ไงอยู่บนบกใช่ไหมพุ่งขึ้นมาโอ้ยโดนใบพัด โดนใบพัดงันล้อโดนซะเถอะไอ้เจ้าเครื่องบินนี่ฉันจะจัดการแกเลยนี่ไงไอ้เฮลิคอปเตอร์โดนซะเถอะไอ้ จงล้มมานี่ไอ้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งระเบิดแน่นอน พังเลยเฮลิคอปเตอร์ ถูกจัดการนี่อร่อยไหมล่ะวันนี้ทุบไม่อะไรเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว ฉันนี่ไงมันจะอะไรกันล่ะ ทุบทำลายฮ่างำอยู่ใกล้นี้ก็ต้องถูกจัดการกินให้หมดงำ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 เข้าปากฉันสิงำงำง่ายพวกเราหนีเร็วก่อนที่จะเป็นอาหารให้มันนี่จงมาสักทีดีเถอะโอ้เราลงมาที่ไหนกันเนี่ย นักประดาน้ำหวานจริงๆอร่อยที่สุดนี่โอ้นักสำรวจเหรอสำรวจอะไรใต้ทะเลต้องถูกฉันจัดการยิงเอ้ยจัดการเลยนี่คือเรือของทางการอะไรแกต้องถูกจัดการสิ เกือบไปแล้วไหมล่ะงำอร่อยงำโอ้เรือยักษ์เรือไททานิกกันเหรอ แกเป็นเรืออะไรกันทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยนี่มันเรือยักษ์อะไรกันจัดการเอ้ย โอ้ยโดนซะ ฉันจะตายเพราะเรือนี่แหละนี่จัดการให้หมดเลยเรือบ้านี่โดนซะเถอะนี่ไง ลงไปในดินอีกโอ้ยนี่มันเรือใหญ่ขนาดไหนโอ้ยยิงตอร์ปิโดมา หนีแล้ว ยิงตอร์ปิโดมาอีกโอ้โหยิงมาไกลเกิน น้อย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 โอ้ยโดนระเบิดตายอีกโอ้โห แล้วด่านต่อไปที่เราจะเล่นนะครับวันนี้ก็คือ The Arabian Sea นะครับว่ากันว่าเป็นด่านที่โอ้โหค่อนข้างยากนะครับมีโรงงานเยอะเป็นแบบมลพิษเลยแหละ งามฉันไม่สนฉันจะจัดการพวกมันให้หมดนำลงมาแล้วโอ้โหเขมือบ สาวสวยไปแล้วคนหนึ่งงามอร่อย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 ทะเลนี้มันมีแต่อาหารชั้นเลิศที่ทะเลอื่นไม่มีงำงำจงมาเป็นอาหารมื้อเที่ยงของฉันสักงำเลยอร่อย นี่ใครมาเล่นน้ำตรงนี้ กินให้หมดกินให้หมดใครอยู่บ้าง โอ้ยมีโลมาเต็มไปหมดเลยดัดแปลงพวกนี้น้อยต้องถูกจัดการ ขึ้นบนเรือแล้วก็ทำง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 ำทลายเรือเลยทลายเรือทิ้งเลยเป็นไงล่ะ ความเก่งของฉลามเสือฉลามที่ดุดันที่สุดในทะเลฉลามที่โหดที่สุดนี่อะไรมันกันไว้เนี่ย โอ้ยมีทะเลตรงนั้นอีก เราไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ จะมายิงฉัน โดนซะเถอะโอ้ยมันมีทางขึ้น มีทางขึ้นทางขึ้นขึ้นขึ้น กินนกหอมอร่อยนี่เป็นไงล่ะขึ้นมาบนโรงงานของพวกแกได้เนี่ยพวกเราช่วยกันยิงเร็วจะช่วยกันนั้นเหรอโดนซะเถอะนี่เราลงมาทะเลแล้ว ทะเลที่มีแต่มลพิษอร่อยอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยโอ้ยโดนจัดการซะ พวกแกมันปลาซิวปลาสร้อยไม่สมควรมีชีวิตอยู่ไม่งำงำทลายอร่อย ไอพวกตัวอะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ยฮะโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ยงำงำงำโอ้ยตัวอะไรเนี่ยงำงำโอ้โห นี่มันตัวอะไรเนี่ยฉลามเหรอฉลามเหรอโอ้โหฉลามดัดแปลงพันธุกรรมแกกล้าล้อเลียนฉันเหรอจะต้องถูกจัดการซะงำงำงำกัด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 แกมันตายยากตายเย็นจริงๆโดนจะเสือไอ้ฉลามเสือดัดแปลงพันธุกรรม นี่มันเป็นทะเลแห่งห้องแลบเหรอวะโอ้โหมันมีการดัดแปลงด้วย น่ากลัวจริงๆดัดแปลงฉลามเสืออย่างพวกเรา นี่เราจะกินตรงนี้มันจะอาหารอร่อยมาก อุ้ยนี่มันตัวอะไรกันเนี่ยมันรู้สึกมีสองหัว เป็นแบบโอ้โหทะเลน่าสะพรึงกลัวว่ะ ทะเลที่แบบดัดแปลงทุกอย่างเป็นทะเลโรคจิตครับ ท่านผู้ชมนี่มันจับฉลามมาดัดแปลงทดลองโอ้โหเป็นทะเลที่โหดเหี้ยมมาก นี่งำงำงำกินให้หมดฉันนี่แหละโหดเหี้ยมตัวจริงกินให้หมดห้ามอร่อยนกก็ไม่เว้นเป็นไงล่ะ ถูกจัดการให้หมด โอ้โหมีอะไรให้กินอีกว้ามขึ้นมาบนบกงำพวกเราจัดการวิ่งหนีแล้วโอ้โหลงทะเลแล้วว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนีฉันรอถูกทำลาย ทลายเลยให้หมดเลยนี่ไงขึ้น ทุ่มลายเลยเป็นไงล่ะถูกฉันจัดการให้หมดขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ด้วย ขึ้นไม่ได้ด้วย ขึ้นไม่ได้โอ้ยอย่าให้ฉันขึ้นไปได้นะโอ้ยนี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ตัวดัดแปลงอร่อยแต่ก็อร่อยอยู่ดีโอ้โหเจอมันกับพุนไฟโอ้ยนี่มันตัวอะไรโอ้ยนี่มันตัวอะไรมันตามล่าฉันอยู่เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโอ้ยตายตายตายโอ้ แหละ โดนพิษครับนี่ท่านผู้ชม โอ้โหทำไมสนไปดูก่อนมันตัวอะไรโหนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ยโอ้โหสองตัวยักษ์น้อยอร่อย อร่อยตรงนี้โอ้โห มันน่ากลัวจริงๆไอ้นี่มันตัวอะไรกันโอ้ยฉลามยักษ์น้อยเมื่อกี้เมกะโลดอนหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยงำงำงำมีเมกะโลดอนมาด้วยงำอร่อยนี่อะไรกันตรงนี้ อร่อยที่สุด เกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โหอร่อยตรงนี้มันเป็นแบบทะเลดัดแปลงไง อีกฟากหนึ่งทะเลสวยๆนี่ดัดแปลงนี่อะไรเนี่ย ทำไม่ได้นะนี่คริสตัลโอ้โหคริสตัล เฮ้ยนี่มันแมงกะพรุนไฟแมงกะพรุนไฟแมงกะพรุนไฟ เฮ้ยมันมีฉลามยักษ์อะไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยโดนร้อนโดนเสียบเฮ้ยออกไปออกไปไอ้พวกนี้อย่ามาขวางทางนะห่วย นี่โดนกินซะตรงนี้มันร้อนตรงนี้มันร้อนตรงนี้มันร้อน เฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ยโอ้ยทะเลอะไรเนี่ยทะเลอะไรเนี่ยมันลึกขนาดนี้จัดการให้หมดเลยใครมาอยู่แถวนี้ โดนให้หมดโอ้ยแมงกะพรุนไฟแมงกะพรุนไฟโอ้ยโดนจัดการโดนกิน โดนพิษมันแตกซะ โอ้ยจัดการให้หมดนี่มันทะเลอะไรกันวะ ทะเลรู้สึกว่าทะเลมันแบบ โคตรลึกอะโอ้โห อร่อยวันนี้มีเต่าทะเลให้กินด้วยงำงำอร่อยเอ้ยพวกเรา ว่ายตามกระแสน้ำเลยหนีฉลามมัน หนีฉันเหรอโอ้ยฉลามยักษ์ มันตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยบายกอด มีอีกไหมวะ เฮ้ยไม่มีแล้วข้างล่างมันเป็นตัวฉลามยักษ์ ต้องรีบไปนะครับท่านผู้ชม มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนของมันวะ มันหายไปไหนแล้วอ่ะฉลามมันอ่ะ อู้ฉลามยักษ์มันหายไปแล้วครับท่านผู้ชม อยากไปดูชมหน้ามันอุ้ยระเบิด เรือเหรอเรือเหรอเรือเหรอโอ้ยโดนกัดโอ้ยพวกเราจัดการฉลามมัน ขอต่อชีวิตให้ฉลามเสือพังงาดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไอ้เรือนี่บังอาจมากโดนทำลายซะเถอะ น้อยเนี่ยแกจะมาสู้กับฉลามเสืองั้นเหรอ โดนจัดการซะงำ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 อร่อยงำให้หมดเลย อร่อยพวกเราช่วยกันจัดการในฉลามบ้านี่น้อยโยนซะเถอะ โดนระเบิดให้หมดอร่อยข้างใต้ทะเลลึกก็มีของกินเยอะจริงๆนี่ฉันจะรวยเละแล้วทุกอย่างเป็นสีทองแบบนี้ นี่มันซากดึกดำบรรพ์ ฉันไม่สนฉันจะกินให้หมดตอนนี้ กินให้หมดทุกอย่างที่ขวางทางนี่ อร่อยโอ้โหใต้ทะเลลึกนะครับก็จะมีแบบพวกแปลกๆโอ้ยมันมีแบบอันตรายมากนะครับท่านผู้ชม มีแต่อะไรก็ไม่รู้ระเบิดเต็มไปหมดเลย กินก็กินยาก โอ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยไม่มีอาหารโดนพิษอีก โดนพิษอีกโอ้ยจะตายจะตายพวกเรา ไม่รอดแน่นี่โอ้ยโดนอะไร โดนพิษ โดนพิษอีกนี่พวกเรากินมันกินให้หมดกินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินกินให้หมดโอ้โหอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยอร่อย กินให้หมดตอนนี้ กินไปประทังชีวิต มันหายไปไหนวะเมกะโลดอนไอ้มาลุมหมอลุมหมอโดนระเบิดไปซะมาสิ จะเยอะแค่ไหนเขาไม่กลัวหรอกนี่ระเบิดไปเลย เวลาอีกนะเวลา gold lunch เวลาทองคำโอ้โหแมงกะพรุนไฟเยอะจังวะ แมงกะพรุนแบบสีแดงๆมันเป็นแมงกะพรุนที่ร้ายกาจมากนี่ไงกินให้หมดเลยอร่อยว่ะ วันนี้ได้เงิน 7,000 นะโอ้โหเยอะมากเยอะมากเลย มากันเป็น10เลย พวกเราแกมันไม่ใช่เจ้าถิ่นลุยซะ ตายเลย แล้วตอนนี้นะครับก็จบกันไปแล้วอยู่ที่สกอร์ที่ 1,410,000 ถึงหมื่นเท่าไหร่วะ 18,290 ครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่โคตรดีนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสครับผม